สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ วันนี้มากับ สาวสมหญิงคนสกลแฟนเพจ เออ แล้วก็แบมแบมเจอกันแล้วหยุมกันแล้วพี่น้อง เรามาถึงบ้านงานครูชินจังแล้ว เราจะพาไปชมบรรยากาศกันจ้ามาเลย
จ้าแต่ที่แน่ๆดูก่อนนะฮะภาพโปสเตอร์นะคะใครบวชกันแน่ผู้ใหญ่
ครับ ท่านไหนนะครับเจ้า
เอา
บ้านเหรอดูสิ
ภาพนะครับว่ามาเป็น
เข้ามางานครู
มันใหญ่โต
นำพระคุณเจ้านะครับมา
ชินจังเด้
ใช่สงสัยมาผิดงาน
สักหนึ่งรูปนะครับเพื่อ
ใหญ่เกิน
มาดู
ที่จะ
หน้าเกินตาแล้วนะผู้ใหญ่บ้าน
มามานี่
มา
ฟินแลนด์
ผู้ใดบวชกันเลย เข้ามาถึงงานแล้วนี่
ใช่
ทำพิธีปลงผมนาคนะครับ สำหรับท่านไหนว่างนะครับ
เที่ยวเที่ยวไปมันมา
ถึงบ้านงานแล้วนะคะ
ก็ กรุณานะเป็นพระคุณเจ้ามาสักหนึ่งรูปนะครับ
โอ้โห งานใหญ่ ไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาทำให้ดู
มาเลยค่ะ
เป็นช็อตๆนะฮะมาหลายบ่ได้พี่น้อง
เอา
บึ้ง
พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิบวช
ผู้ใหญ่บ้านเกินหน้าเกินตา
เกินหนาเกินตาเจ้าภาพภาพใหญ่ก็เจ้าภาพอีก
เออ ใครบวชกันแน่ นะ
นี่
โอ้โห มาเดี๋ยวเราไปข้างในกัน ถ้ามาเบิ่งความน่ารักของคุณครูชินจังเจ้า
เราฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ทานเสร็จแล้วนะท่านก็
นะฮะ กับแม่ของเพิ่นนะคุณแม่คุณครูชินจังน่ารักมาก นะคุณแม่จะอยู่ท้ายๆคลิปนะพระเจ้านะ
สามารถที่จะนำรถนะครับ
อ่ะเบิ่งกันยาวๆนะ
ของท่านไปจอดไว้ที่
ไมโครโฟนมันบ่ดีก็เลยบ่มีเสียง
ลานจอดรถได้นะครับผมเนื่องจากพื้นที่นะครับถนนบริเวณนี้รถวิ่งไปมานะครับอาจจะแคบก็ รถจอดสองฝั่งทางอาจจะ อาจจะแคบนิดนึงนะครับเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายหรือเกิดการเฉี่ยวชนได้นะครับก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงพี่น้องที่เดินทางมาจากพื้นที่ต่างๆก็ดีและรวมไปถึงพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆนะครับที่จะมาร่วมงานในวันนี้ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
เดี๋ยวน้าจะเป็นคนไปตัดเองไม่เป็นไรถ่ายไปเลยแต่เป็นกระเทย
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ครับเราได้มาร่วมอนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุนะครับกับการอุปสมบทของ พระนาค พัชระโรธาวงศ์หรือครูชินจังของเราที่เรารู้จักกันนะครับสำหรับวันนี้ท่านก็ได้
นี่เป็นคุณแม่นะฮะคุณแม่ของคุณครูชินจังยังสาวยังสวยอยู่เลยเห็นบ่พี่น้อง
ถึงเวลาของพระคุณเจ้าสักครู่นะผมเนื่องจากของของคณะเจ้าภาพกำลังไปรับพระคุณเจ้านะเพื่อที่จะมาทำพิธีปลงผมนาคนะครับ
พอโฟกัสนะหันมาเร็วๆแม่ แม่ มันดำอะไปตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันจะสวยเอง เดี๋ยวมันจะสวย เอง นะสวัสดีจ้า
เจ้าออกอีหยัง
แม่พึ่งแม่ยายพึ่ง <laughs> ไลฟ์สดจ้าสวัสดีจ้าอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณ
บอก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 จะไม่มานะ
เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งยายแบมแบม ดูยายแบมแบมพี่น้องนะฮะ เอ้ยคักแท้ดอก เสนอ เสนอคักพี่น้องเบิ่งเนี่ยย่านแต่เขาบ่ฮู้นะ ตั้งใจมาถ่ายรูปอย่างเดียวคือได้บุญเป็นไงอันนี้มึงเนี่ยอื้อเท่าปานนี่ปานธาตุห่างหมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยมาฮอดเขามาทำบุญกันเบิ่งเนี่ยโอ้ยมีไงอันนี้เบิ่งเนี่ยหมู่เจ้าเอ้ยคือสิมักแห้งอันนี้เบิ่งเนี่ยสงสัยแล้วสิฮอหมู่เจ้าครับแต่นายครับอย่าฮอนะคะอย่าฮอนะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยมาฮอดเขามาทำบุญกันเบิ่งเนี่ยโอ้ยมีไงอันนี้เบิ่งเนี่ยหมู่เจ้าเอ้ยคือสิมักแห้งอันนี้เบิ่งเนี่ยสงสัยแล้วสิฮอหมู่เจ้าครับแต่นายครับอย่าฮอนะคะอย่าฮอนะ
ไปบอกเราก็จิตประมาณนี้ละปัจจุบันนี่ก็เป็นห่อข้าวต้มขนม มันนี่
เอฟ ซี มาไม่ขาดสายเลยน้องซีแกม เอฟ ซี หลายเยอะเลยนะฮะมาต่อคิวถ่ายแล้วโอ้โหดีละนักร้องดังนักร้องล้านวิวพี่น้องนะบ่ผิดหวังแน่นอน โอ้ เอฟ ซี หลายนะฮะเป็นตาซ้ออ่อนหายน้องซีแกมโตเกียวมิวสิคเฮานะฮะทีมงานเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆพี่น้องเอ้ยนะฮะบรรยากาศเนาะโอ้อนุโมทนาสาธุนะฮะคนสิดังไปหนาเป็นจังซี่แล้วผู้เจ้าขาเออสุดท้ายมาเบิ่งไม่ไงไม่ไงถาดห่างเด้อนี่ <laughs> พี่น้องมาเบิงยายจินตลา ตัดผมปานจินตลา จินตลาคุยลาบเด้อนี่บ่แม่นจินตลาพูนราบ <laughs>
อาจบ เช็ดน้อยเช็ดน้อย ดูกันนานๆนานๆอ่า
อนุโมทนาบุญเจ้าภาพ นะฮะหมูย่างหมูเจ้าขา งานบวชคุณครูชินจังนะในนามบ้านหักเต่าว่อตีวิทย์ผู้เจ้าแล้วและแม่หักต่างแดนหมู่เนี่ยเพิ่นเอาหมูย่างมาเป็นเป็นโตเป็นโตเลย เห็นบ่ หันไปหันไปแล้วโอ้ยจะแม่นนะเออเบิ่งเบิ่งป้ายเนี่ย นะ ขยับดูป้ายร้านหน่อย เออจะได้มี เอฟ ซี เห็นนะผู้ใดสนใจโทรหาเพิ่นได้เลยนี่ ของดีเมืองระยองเด้อ งานบวชครูชินจังโฟกัสที่อะไรดูดีๆโฟกัสที่เด็กน้อยถือถุงหมู่เจ้า เตรียมพร้อมเก็บเหรียญโปรยทาน <laughs> ยายสมหญิงสิท่านเขาอยู่บ่นี่แต่เหรียญโปรยทานเยอะมากเลยนะนี่เห็นบอก สงสัยสิท่านเด็กน้อยบ่หมู่เจ้าสิไปแย่งเด็กน้อยละบาทเนี้ย
ขนาดไอ้หนูไปบ่ทันอัน มาไล่หามา
สวยคักสวยเนี่ยเพื่อนผู้งามผู้งาม โอ้ยผู้งามคักคู่จุนนี่ คนถามเลขทะเบียนรถ
จะเป็นของอีสานนครศรีนะครับช่วงโชว์ทีมงานเราขออนุญาตให้เฉพาะศิลปินก่อนกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแคบแห้งหลังเวทีนะครับทางนักเรียนน้องนุ่งแดนเซอร์แลนเปลี่ยนสูตรมันสีบัท่าน
รถแห่นาค รถแห่นาคของคุณครูชินจังโตเกียวมิวสิกว่าทะเบียนอีหยัง อยากได้บ่ <laughs> แสดงว่าหลายคนก็สิอยากได้อยู่เนาะ
นะครับผมเอาเมื่อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณในหลายความบังคำแพง
นะฮะเพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นบ่นี่ละคันนี่หมู่เจ้า
ความเมตตาจากทางคณะเจ้าภาพบาวาสิเป็นนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบอสบิ๊กของเรา
นะฮะเห็นบ่ แวบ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  เห็นบ่หมู่เจ้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
นะครับถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับ
ว้า